สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมครับผม นาเมืองเดอะซีรีส์นะครับผมก็เดินทางมาที่ อี พี ที่สามแล้วนะครับผม กะ จะพาไปเบิ่งนะครับผมน้องนางโคโยตี้นะครับหรือว่าการใส่ไส้กุ้งนั่นเองนะครับผม บรรยากาศ ยามแลงครับ ก็เป็นบรรยากาศที่สดใสนะครับผมจังไดกะตามผมมาเลยเด้อครับผมกับชมบรรยากาศครับ ไปกับเบาในครับผมใส่
พร้อมครับพร้อมลุย
พร้อมเลยนะครับเด้อมัน
หมานหมาน
หน้าเมืองเฮาครับผม
เฮ้ย
ไปกับเบาหลอดครับเบาหลอด
โอ้กางเกงยกสูง ครับ
เดี๋ยวโอเคครับเดี๋ยวเบาหลอดสิผ้าไปครับผม ครับโอ้มานี่ครับผมไปกับเบาหลอดครับผม เบาหลอดคนรอครับผมอ่า เดี๋ยวไปเบิ่ง เพิ่นใส่ ใส่กุ้งเลยครับผม นี่แหละครับวิธีใส่ เอาเบาในมาบอกกับท่านผู้ชมกันดูว่าวิธีใส่ใส่ยังไงเอามาบอก
ใส่ว่ยากครับ
เบิ่งกันดูเอาครับผมนี่ครับผม
วางเลยครับวันนี้ใส่ปากสาลองเบิ่ง
อ่าลองมึงลองมึง ครับเดี๋ยวมืออื่นมืออื่นช่วงเช้าๆตู้นะครับกะสิ
แต่ก็มันเข้าดี
มายามนะครับอันนี้คือการใส่นะครับผมเอาเงี้ยใส่แล้วมันจะเป็น
ใส่ง่ายๆครับบ่ยาก
บ่ยากครับผมนะ
หาพื้นที่
นะครับบรรยากาศโอ้ครับอุดมสมบูรณ์ นี่แหละครับผมบริเวณที่จะใส่ไส้กุ้งเฮานี่แหละครับ ครับ กุ้งหลายหลายครับพ่อแม่พี่น้องครับผม
มุ่งครับมุ่งเคยมุ่ง
มันอ่าเขาเอิ้น
ครับ
อ้าวครับผมกางออกมา ปั๊บนะครับผมเวลากุ้งกุ้งนี่จะเขา
คราวนี้ครับคราวนี้
อ๋อจะเข้านี่เนาะ
ครับผม
อ๋อ ครับเป็นเป็นมุ้งครับแบบแบบไม่เลยครับผม
ลงไปใส่นะครับบัดนี้
ครับผมมาเลยครับอ้าวไปครับ ช่วงเวลาใส่ก็ ใส่ช่วง ประมาณหกโมงแลงนะครับผม
ปกติก็มาตะเวนอยู่คนนี้อยู่หรอกว่า
ครับผมแต่ว่าช่วงนี้เรากำลังได้บรรยากาศเลยครับผม เอาครับ
มองเพิ่นหมาน นี่หมูมือก็ได้ นี่มีเก่าอยู่บ่
อ๋อครับ
ความเล่นปะ อ้อม หน้าคำหมดเลย
สวัสดีครับ เช้านี้นะครับที่ หน้าเมืองนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาพ่อแม่พี่น้องนะครับไปยามไส้กุ้งนะครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งน้องนางโคโยตีนะครับผมกุ้งเต้น ครับผมตามผมมาเลยครับ เดี๋ยวชมบรรยากาศเช้าตูนะครับของทงหน้านะครับผม บรรยากาศดีครับผม นะครับมื้อนี้เช้านี้นะครับผม จะมาเอื้อนนั่น เพิ่นไปยามไส้กุ้งครับผม อันนี้ก็ ตีห้าครึ่งนะครับ
ตั้งแต่ยางจนวิ่นแล้วจนเจสิพ่อ เอาบ่ดอก เอ้ย บ่บ่ ปานใด ไทยมันเพิ่งเห็นนี่ดอกลุยน้ำไปดิไปไกลกันเด้ โอ้ยหา กันซ่อน
ครับบรรยากาศช่วงเช้าเด้อครับผม กับพ่อตาไส้ นี่ครับพ่อตา พ่อตาหมานบ่มื้อนี้ครับผมหมานบ่
ได้อยู่
ไอ้บ่ก็โด โอ้ยนะ โอ้ครับผม อืมนี่ครับผม น้องนางโคโยตีเฮา โอ้หลายเด้อครับพ่อแม่พี่น้องครับหลาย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 โอ้ครับผม จักหลังครับเก็บเบิดแล้วบ่นี่
เก็บไปแล้วแปดหลัง
มีแปดหลัง ครับผม ครับหลวงพ่อครับพ่อตาบ้านนี่
เก้าแล้ว
ครับผมพ่อแม่พี่น้องพ่อตาไส้ครับผม โอ้หมานครับแต่ละมือเพิ่นใส่ใส่กุ้งมานหมานะครับพ่อตา ขี่จักรยานมาเลยครับผมมาแต่เด็กวันไหนล่ะพ่อตา
อันตีห้า
มาตีห้าเลยดิครับผม
ตีห้า
อืม นี่แหละครับบรรยากาศ ท้องทุ่งหน้าเมืองของเฮาครับผม
เอาก่อนบัด
ครับผม นี่ครับเศร้าๆครับพระอาทิตย์บ่ทันได้ขึ้นนะครับผม กำลังจะขึ้นครับ เดี๋ยวนี้ก็เป็น เวลา ตีห้า เกือบจะหกโมงแล้วครับผม บรรยากาศท้องทุ่งเลยครับผมบรรยากาศสวยงามมากเลยครับผม จังใดขันมีเวลามีโอกาสกะ ลงทงนะครับผมน้ำกัน นะครับผม
ครับครับ เนี่ย
ตักตักมาทำไหนได้ทำนั้น
ปลาดิ
ปลาสี่ห้าตัว
ครับ
ใช่ไหม มีแง่ยำ ขั้นกับบ่มี
ครับปลากินกุ้ง โอ้
นี่ครับท้องทุ่งบ้านนาเมืองครับ คิดถึงปลาปลาก็มาครับ คิดถึงกุ้งกุ้งก็แซ่บครับ ที่ปูก็มี หลากหลายอาหาร อาหารชนบทนะครับผม โอ้ ได้บักหลายเลยครับผม โอ้ เอามากุ้งเต้นนะครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบพระคุณนั่นเซียนหลอดหลายๆนะครับผม จังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องหน้าเมืองหนึ่งศูนย์หนึ่งนำเด้อครับ ขอบคุณครับ